อืม วันนี้เฮียพามาร้านเหล่าเต็งนะครับ ร้านนี้อยู่ในโรงแรมมาครับ เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันครับ
เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวรออะไร
สั่งเลย
ไม่
เต็มเหนียว หืม ทำไมอ่ะมองไม่เห็นเลยเหรอ ตาแย่ขนาดนี้เหรอ
มองไม่เห็นไม่ได้เอาแว่นวะ ไม่ใส่ ไม่ไม่ไม่พกแว่นอ่ะ
ไหน ขนมจีบ
อ่าถ้าหน้าแรกนะ มีถุงเงินถุงทองทัฟเฟิล เสี่ยวหลงเป่าหูฉลาม
สั่งสั่งรวมแม่ก็กินได้อยู่แล้วมันสั่งเลย
ฮะเก่าฮะเก๋า ฮะเก๋าอะไรวะ
อืมแม่ก็กินได้อยู่แล้วแม่ก็ไม่
เออเขามาถามว่า จ้ะ ขอขอ นี่อะไรนี่อะไร
อ่ะเจี๊ยบสั่งเลย ไล่ไปทีละหน้า
เสี่ยวหลงเป่าหูฉลาม แล้วก็เอา ทำเหมือนในนี่เลยมีเกี๊ยมไฉ่ไว้
นี่ครับ ระหว่างรออาหารเฮียไทย
เมื่อวานนั้นหยิบแล้วเครื่องเค็มไว้ตั้งไปหมด
ผ้าจานที่โต๊ะให้ดูครับ
มีแกงนั่นน่ะ มีตั้งสามอย่าง
อันนี้อย่างแรกมาแล้วครับหมูกรอบครับอันนี้หมูกรอบฮ่องกงครับอันนี้ก็จะกินกับ มัสตาร์ดครับ อันนี้ฮักเก๋าทัฟเฟิลครับสีดำเมี่ยมเลย มีทองแปะด้วยนะครับช่วงนี้ทองแพงอันนี้กรรเชียงปูผงกะหรี่ อันนี้ อันนี้เป็นเสี่ยวหลงเปาครับ แต่เขาบอกว่ามีไส้หูฉลามข้างในครับ คงมีนิดหนึ่ง อันนี้กระเพาะปลาครับ <laughs> จริงๆไม่ใช่กระเพาะปลาครับเป็นญาติกระเพาะปลาอันนี้เป็นสาหร่ายพันหอยเชลล์ครับ อันนี้เป็นซี่โครงหมูซอส เอ็กโอ ครับ นี้อาหารประจำครอบครัวเลยครับก๋วยเตี๋ยวหลอกกุ้งกรอบไปทุกที่สั่งทุกที่ครับ <laughs> อันนี้ อันนี้เป็ดปักกิ่งจ้าเดี๋ยวก็จะแล่ให้ดูนะจ้า น้องก็เริ่มแล่แล้วครับ อันนี้เรื่องของประสบการณ์อย่างเดียวเลยนะครับ แล่แล้วต้องตัดมันออกนะ เน้นแต่หนังอย่างเดียว แล้วก็เขาจะวางไปบนหมี่กรอบเพื่อดูดความชื้นนะครับ
อ่าเดี๋ยวไม่ร้อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวไม่ร้อน
เราแล่ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็พลิกพลิกมาอีกข้างเลยครับ อ๋อมันโฮม น้องน้องแพนกินคนเดียวสองจาน
แม่ไปทั่วเลยไง เปลี่ยนจานด้วย นี่จัดเต็มเลยเสียงด้วย
ระหว่างรองเราก็แล่ครับ มาอีกจานนึงครับ
นี่คืออะไร
อันนี้คือเผือกทอดครับ
ตกลงอันนั้นก๋วยเตี๋ยวหลอดเหรอไม่กิน
เผือกทอด นะครับมาแล้วนะแป้งผัก น้ำน้ำมันนะครับและนี่เป็ด รอนะครับ เหลือแต่ม้วนครับเหลือแค่ม้วน ม้วนแล้วก็ใส่ปากอ่าอันนี้ก็อาหารมาตรฐานครับปลาบู่นึ่งซีอิ๊วครับ ดูดีครับดูดีมีสกุล